สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพบกับรีวิวบ้านของเราอีกแล้ว คือรีวิวบ้านนะมีหลายคลิปมากเลยเพราะว่าบ้านมันมีหลายส่วนแล้วก็รีวิวไปตั้งหลายห้องแล้วใช่ไหมคะแต่ว่ามีห้องนึงยังไม่รีวิวน้องๆก็เขียนมาว่าห้องนี้ไม่เห็นรีวิวเลยเออจริงด้วยยังไม่ได้รีวิวห้องนี้เลยก็คือห้องอีป้อมค่ะอ้าวเราก็จะไปดูห้องอีป้อมกันได้เดี๋ยวนัดหมายกับอีป้อมแล้วว่าเดี๋ยวจะไปก๊อกก๊อกขอรีวิวห้องหน่อยนะคะไปเดี๋ยวพาไปดูค่ะ อ่ะห้องอีป้อมนะคะจะอยู่บริเวณนี้อันนี้จะเป็นหมู่บ้านผู้สูงอายุ
เรียกว่าคอนโดแล้วกัน
คอนโดผู้สูงอายุเพราะว่าบริเวณเนี้ยจะมีอยู่3บ้าน
สาม unit เลยนะ
3 บ้านเลย 3 unit นี้จะเป็นห้องอากงปู่
อ๋ออันนี้ก็เรียกว่าเป็นห้องแบบอะไรนะ
อันนี้เรียกว่าห้อง one bedroom เป็นห้องของอากงปู่ส่วนห้องนี้เป็นอากงอาม่าที่เป็น
two bed
ตายาย two bedroom ก็จะมีสองห้องนอน2ห้องน้ำและ1ห้องครัว1ห้องนั่งเล่น
อันนี้รีวิวไปห้องแรกๆเลย
รีวิวไปแล้วใช่ไหมอะจำไม่ได้ส่วนห้องอีป้อมเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบสตูดิโอละกันเพราะว่าทุกอย่างจะรวมอยู่ในห้องเดียวกัน
สตูดิโอ
<laughs> ห้องเล็กๆนิดนึงอ่ะเดี๋ยวจะตอบคำถามว่าทำไมห้องอีป้อมขนาดมินิจังเลยอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะมาถึงแล้วค่ะ มาเรานัดหมายไว้แล้วมาเลยอ่ะขอเชิญนี่คือเจ้าของห้องตอนแรกจะเข้ามาบุกตอนที่เขาไม่อยู่ก็จะเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนบ่นว่าน้องๆจริงๆแล้วอีป้อมไม่ว่าหรอกแต่ท่านผู้ชมบอกว่าเนี่ยเสียมารยาทนะมาบุกห้องคนอื่นตอนที่เขาไม่อยู่อ่ะห้องอีป้อมเข้ามาเนี่ยขนาดประมาณเท่าไหร่ป๊าป๊า
รวมห้องน้ำด้วยไหมรวมห้องน้ำด้วยประมาณ5 คูณ 3
15 ตารางก็คือจะมีเตียงเดี่ยว1เตียงตรงนี้เป็นเตียงนะคะตรงนี้เป็นหน้าต่างเปิดออกมารับแสงสว่างได้ซึ่งสว่างมากเลยต้องปิดไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันเป็นตอนบ่ายด้านหลังมันเป็นทิศตะวันตกมันก็เลยจะแบบเปรี้ยงมากเลยอะก็เลยปิดไว้นี่2ชั้นนะมีม่านอุ้ยม่านสวยงามเนี่ยอาม่าเย็บเหรอ
ใช่
อ๋ออาม่าเย็บให้อ่ะนะคะแล้วก็จะมีโคมไฟ
เดี๋ยวจริงๆเนี่ยตอนได้ออกแบบไว้เนี่ยห้องไอ้ป้อมเนี่ยสามารถเปิดหน้าต่างไปปลูกต้นไม้ได้เลยนะ
ใช่คือตรงนี้มันมีระเบียงอันใหญ่
แดดแรงมากแดดแรงมาก
เนี่ยระเบียงอันใหญ่มากอะผมมาดูไหม
หรือจะตากผ้าก็ได้นะ
เนี่ยระเบียงเขาจะอันใหญ่มากเลย
อืม
มีเตียงซึ่งอันนี้ช่างแหลมทำใช่ไหมเอ๊ะช่างแหลมไหมช่างแหลมทำงงช่างแหลมทำให้นะคะแล้วอันนี้มันเป็นสตูที่นั่งนี่มันหน้าตาคุ้นๆแฮะ
เฮ้ย น่าคุ้น
มันเป็นของที่เรานั่งตอนอยู่บ้านเก่าไง
อืม
นี่ไงตรงนี้มีลิ้นชักใส่ของได้ อันเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
สีดำนั่นคืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ตู้อะไรอ่ะ
ตู้ไว้นี่ไงที่เก็บกล้องอ่ะ
ตู้กล้อง
<laughs> อ๋อ
ที่มันเสียแล้วอ่ะ
ตู้เก็บกล้องพี่อู๋เมื่อก่อนจะต้องเสียบปลั๊กแล้วเอากล้องใส่ในนี้เพราะว่ามันจะต้องควบคุมความชื้นอุณหภูมิอะไรพวกนี้แต่มันเสียแล้ว
ความชื้น มันเสียไฟไม่ติดเลย
ไฟไม่ติดคือใส่กล้องไม่ได้พี่ว่ามาใส่อะไร ใส่ของ
ฮะ
เอาบอกเขาไม่ได้
ทำเป็นตู้เซฟไงใช่ไหม
อ๋อเขาเอามาทำเป็นตู้เซฟ
เพราะว่ามันเป็นเหล็กนี่ไงเห็นไหม
ใช่
เป็นเหล็กเป็นเหล็กอย่างดี
ตอนนี้
อันนี้อะไรคะเนี่ย อันนี้เป็นเหมือนตู้เสื้อผ้า
ก็ คือยังไม่เสร็จ
อ้าว ก็คือจริงๆเดี๋ยวจะ
ตู้เสื้อผ้าใช่ไหมบอกว่าทำไว้แล้ว
ช่างแหลมจะทำมาให้อีกแต่ว่ายังไม่เอามา
แต่ไม่ว่างยกมาไม่รู้จริงเปล่านะ
ยังไม่ว่าง
ทำไว้แล้วอยู่ชั้น3แต่ช่างแหลมไม่ว่างมาประกอบให้
ยังเป็นชิ้นๆอยู่ว่า
ใช่
เดี๋ยวยังไม่ทำ <laughs> เดี๋ยวยังไม่ทำเหมือนกัน
อ่ะก็คือตอนนี้พี่ป้อมก็เลยจะแขวนเป็นที่เป็นเหมือนที่แขวนผ้าไปก่อน
ใช่
เฮ้ยที่แขวนผ้านี่คุ้นมากเลยคุณแม่
ชั่วคราว
คุ้นดิของบ้านนู้น
อ๋ออันเก่าของบ้านโน้นไง
ที่แขวนผ้าที่ตัวในห้องน้ำ
ใช่ใช่ใช่เออใช่คุ้นๆนะอ่ะก็มีพัดลมด้วยเอาพัดลมมาใหม่มีแอร์แล้วบางวันหนาวเปิดพัดลมเอา
เก็บ เปล่าตอนเข้ามาถ้าหัวค่ำก็ยังไม่เปิดแอร์เปิดดึกๆแล้วก็ใช้
อืม
อ๋อใช้พัดลมก่อน
พัดลม
อาหารทางนี้กระจกคุณไหมคุณแม่กระจก
กระจกอันเนี้ยมันเป็น prop ของสตูดิโอนี่แต่ไม่ได้ใช้แล้วใช่ป่ะ
ใช่ นี่ข้างบนบอกมีข้างบนนี่คุ้นอีกแล้วค่ะ
นาฬิกา มาจากบ้านโน้น
นี่คืออะไรคะ ห้องโฮมห้องโฮมบ้านเก่า
นาฬิกาห้องโฮมเออใช่
ใช่
อ่ะแล้วก็จะมีตู้นี้ก็คุ้นอีกคือตู้เนี้ยเมื่อก่อนมันอยู่ เอ๊ะเดี๋ยวนะ
อยู่
แคมุนจะไม่ได้หรอจะบอกให้ตู้นี้เป็นตู้ที่ตอนแคมุนคลอดน้องพิมพ์แล้วใช้ตัวนี้นอน
อ๋อเป็นหัวเตียงใช่ไหม
อืม
หัวเตียงที่มันเออใช่ใช่เป็น
มันจะเป็นเดเบส
daybed แล้วเราตัดมาแต่ตรงนี้อ่ะแล้วตรงนี้ก็เลยอ๋อมันตัดมามันก็เลยจะมีความแหว่งวิ่นซึ่งช่างแหลมบอกจะมาซ่อมให้อีกหรือเปล่าเนี่ย
ไปเดี๋ยวช่างแต่มาเก็บได้อันนี้
มาเก็บให้
ตัวนี้ก็จะไม่ใช้ ตัวนี้
อ๋อเดี๋ยวจะเอาออกอ๋อเขาเอามาใหม่แล้ว
อ๋อ
คือตัวนี้เอามาใช้ชั่วคราวเพราะว่ามันจะมีตัวที่เป็นใส่กันดั้มใช่ไหม
ที่ตู้กันดั้มใช่ไหม
เออซึ่งอันนั้นเพิ่งรื้อมาจากบ้านเก่าเพิ่งยกมาวันก่อน
อันนั้นใหญ่เลยนะนั้นใหญ่เลย
แล้วเดี๋ยวน่าจะเอามาติดเต็มตรงนี้อ่ะแล้วนี่มันรูอะไรเนี่ยพี่อู
ก็ตอนนั้นติดทีวีไงแล้วพอจะเอาตู้มาวางปรากฏต้องเอาทีวีออก
อ๋อติดทีวีไปแล้วเออที่พี่อู๋บอกไงว่าทำไมอีป้อมติดทีวีซะสูงส่งขนาดนี้จะดูยังไง
อืม
ใช่ป่ะเออพอดูก็ต้องนั่งดูบนเตียงมันต้องดูอย่างนี้เลย <laughs> อ๋อก็คือเดี๋ยวจะเอาตู้นั้นมาวางเอาทีวีออกแล้วเดี๋ยวทีวีอยู่ไหนอะ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีที่วาง <laughs> ดูไอ้นี่ไปแล้วกัน iPad ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กว้างขวางอุ้ยตายแล้วชนอะไรอ๋อถังอ่ะโอเคก็จะเป็นห้องน้ำนี่มีชั้นวางของนี่มี shower
เฮ้ยม่าน ก็คุ้นนะ
ม่านเอ๊ะม่านก็คุ้น
คุ้นไหม
คุ้นเหรอ
บ้านโบดาดฟ้าไง
อ๋อห้องน้ำดาดฟ้าตรงจริงๆมันต้องมีกระจกอันนึงอะยังไม่ได้ติด
ก็ยังไม่มีเลย
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีซื้อมาแล้ว
มีแล้วมีแล้วมีแล้ว
ซื้อมาแล้วอยู่ในเราเห็นอยู่ในสตูดิโอมี
ยังไม่มา
ซื้อมาให้ห้องสาอันนึงห้องพี่ป้อมอันนึงเป็นเซตเลยเฮ้ยโหพี่ป้อมแล้วพี่ป้อมแขวนถึงเหรอ
อืมอืม
ก็นั่นแหละก็เอาตะขอมาเกี่ยวไง
ทำไมติดสูงจังเลยอ่ะ อ๋อ
ถึงจะถึง
เฮ้ยใครติดให้อ่ะ สูงมาก ไม่ถึง อ่ะ เดี๋ยวบุกเข้ามาแล้วก็มาแอบดูว่าอีป้อมเขามีอะไรบ้างนะ อีป้อมอนุญาตแล้วบอกดูได้อันนี้อะไรเนี่ยที่คั่นหนังสือทำไมต้องมีไอ้นี่ด้วยอ่ะ
อ๋อเอาไว้วาง
อ๋อที่ตั้ง iPad ใช่ไหมอ๋อ
เฮ้ยจริงเหรอ
ประดิษฐ์เองประดิษฐ์เองใช่ไหม เราก็งงว่านี่ที่ตั้งคั่นหนังสือแล้วไอ้นี่อะไรไอ้นี่มันเป็นที่เกี่ยวสายไฟ
ใช่
นะ
แล้วเขาเอามารัดเนี่ยแล้วเขาเอามายางรัดแล้วเอา
เออ
iPad เดี๋ยวเอา iPad สมมตินี่เป็น iPad วางงี้
อืม แล้วขวดน้ำไปทำอะไรครับขวดน้ำ
ขวดน้ำไอ้นี่เอาไว้ใส่พวกดอกไม้ใช่ไหมคืออีป้อมมาเขาก็จะเก็บไง แบบ
คือสวยๆก็เก็บไว้ก่อน
ไม่ทิ้งเก็บไว้เก็บไว้ นี่สวยไหมล่ะ
อันนี้ก็มาจากห้องน้ำบ้านเก่าเหมือนกันนะ
แล้วก็อันนี้ก็เอามาจากห้องน้ำบ้านเก่าจำได้
นาฬิกานี้ด้วยซิตี้แบงค์
นาฬิกาซิตี้แบงค์แถมมานี่เหลืองแล้วนะ
อืม
ไม่รู้นานแค่ไหนแล้วเนี่ยของมันก็จะหน้าตาคุ้นๆน่ะเอามาจากบ้านโน้นหมดอันนี้เอามาจากสตูดิโอใช่ไหมโอ้โห เฮ้ยเดี๋ยวนะเปิดไม่ได้ติดขา
ติดเตียงด้วย
ได้ทีละข้างอ่ะนี่ไอตัวนี้มันบอกวันนั้นบอกไม่เอาแล้วเก็บมา เก็บทุกอย่างอ่ะนี่ เธอทิ้งแล้วเราจำได้
อุ้ย
เก็บมา
ป้อนเก็บไว้ทำไมเนี่ย
เขาจะเก็บน่ารักเงี้ยหรอ นี่โหเดี๋ยวนะหยิบได้ไหม
ได้
เดี๋ยวนะ
ยกมาทั้งกระจาดเลยก็ได้
อันนี้อะไรเนี่ย ของเล่นที่พิมพ์รีวิว เดี๋ยวนะ นี่เก็บ
อ๋อรวมของที่เราทิ้งไปแล้วนี่ไง
อ๋อนี่ไงที่เธอบอกว่าไม่เอาอ่ะเพราะว่ามันนี่นะอีป้าเอามาหมดเลยนะ
อืม
เอ้านี่แหละดิสนีย์ อ๋อนี่เป็นเจ้าหญิงเอ๊ะใช่หรอไม่ใช่นี่กล่องมันเฉยๆข้างในไม่น่าใช่ ลูกแก้วอีป้ามาทำไมอ่ะ เก็บไปทำไม
ได้ไงก็โยนทิ้งหมดก็เลยเก็บ
ลูกแก้ว ดูดิ
มันสวย
เดี๋ยวนะอันนี้อะไรอ่ะ มันคือ
อืม
เดี๋ยวนะ
เออรู้
ที่เหมือนเอามาต่ออ่ะแล้วก็เอาตัวเหยียบฐานโมเดลอะไรสักอย่างอ่ะ
มันจะ ฐานโมเดลมันเป็นฐานโมเดล
ดูดิ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยตัวเล็ก
ฐานเลโก้
เก็บไว้ทำไมอ่ะ อีป้อมนี่เก็บไว้ก็จะไม่ได้ใช้นะรู้ป่ะ ไม่รู้ <laughs> เก็บไว้ก่อนแหละ นี่ให้นัชชาไป ถุงหนึ่งอีป้อมก็มีเขาตัวหนึ่งได้ เนี่ยนัชชาก็มี ดูดิแล้วก็มีรถพวกที่จั่วปลาไม่เอาแล้วอะไรเงี้ย นี่อะไรอ่ะ นั่นแหละเยอะแยะอะไรก็ไม่รู้ลืมไปละอ่ะ แล้วก็จะมีของเล่น เจงก้าเหรอ เจงก้าอันหนึ่ง เจงก้านะคะ หมู ออมสินเอามีตังจริง
อัน นั้น อันนั้นแหละนัชชาฝากไว้
อันนี้ของนัชชาอ๋อตอนนี้ที่เรารีวิวนะเวลานี้นัชชาไม่อยู่กับเรา ไปเยี่ยมบ้านเกิดอันนี้เราไว้ใส่สำลีเช็ดสะดือน้องพิมพ์ตอนน้องพิมพ์เกิด
อืม
อีป้อมก็เอามาตอนนี้ไม่มี แต่มันน่ารักนะ
ใช่
ก็จบแล้วนะคะรีวิวห้องอีป้อมก็จะสั้นๆมีแค่นี้เองนะคะเพราะว่าห้องนี้ก็คือเอาไว้นอนแล้วก็ชีวิตส่วนใหญ่ก็อยู่สตูดิโอกินข้าวทำงานอะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ตรงนั้นหมดนะคะก็เดี๋ยวแต่ว่านี่คือยังไม่เสร็จนะเดี๋ยวจะมีตู้ตามที่อีป้อมบอกตรงนี้อีกอันนึง
มีตู้เสื้อผ้าตรงนี้
แล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าตรงนี้อีกอันนึง
อืม
แต่ว่าต้องรอคิวก่อนเพราะว่าตอนนี้ช่างแหลมทำไอ้ตรงชั้น3อยู่
อีกนานเลยแหละ
งั้นลากันไปก่อนแล้วถ้าเกิดวันหลังมีอัปเดตอะไรที่มันแบบว่าเยอะๆแล้วเราจะมาอัปเดตอีกทีอ่ะบ๊ายบาย